จะเล่าให้ฟัง จะไม่ให้หิวได้ไง กว่าจะได้กิน สวัสดีค่ะ มาพบแม่จ๋าพาเพลินกันอีกแล้วทุกคนนะคะ วันนี้มากิน somtam กันจ้า วันนี้แม่จ๋าตำ somtam นะคะ วันนี้ somtam ล้วนๆเลยนะคะ ไม่มีขนมจีนนะคะ วันนี้รู้สึกว่า อยากกินแบบนี้นะคะ อยากกินแบบ somtam ล้วนๆเลยนะคะ ก็เป็น somtam ปลาร้านะคะ ไม่มีปูนะคะ แม่จ๋าไม่ได้ใส่ปู พูดแล้วก็น้ำลายสอทุกคน วันนี้ somtam มะละกอล้วนๆเลยจ้า มาทานด้วยกันนะคะทุกคน อืม วันนี้แม่จ๋ามาแบบผู้ดีอีกแล้ว กินช้อน <laughs> จะรอดไหม วันนี้แม่จ๋ามีกระเจี๊ยบด้วยนะ มาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง บรรเลงเลย พาทุกคนมากินนอกบ้านอีกแล้วนะคะ รีบกินรีบเข้าบ้านนะคะ เพราะว่ามัน มันก็เห็นเป็นแสงแดดแบบนี้ แต่ก็เย็นนะคะ หนาว วันนี้อากาศประมาณ สิบสี่ องศานะคะ ถ้านั่งกลางแดดมันก็จะมีความอุ่นหน่อยนึงนะคะทุกคน แต่ว่า อืม แม่ แม่จ๋าต้องหยีตา ต้องหยีตากิน หรือไม่ก็ต้องใส่แว่น ไปร้านไทยมาซื้อกระเจี๊ยบมาด้วย <laughs> แม่จ๋ากินหมดเลยทั้งก้านเลย วันนี้ไม่มีพิเศษกุ้ง ไม่มีพิเศษปลาหมึก ไม่มีพิเศษหอยนะคะทุกคน มะละกอล้วนๆเลยนะ คำบักใหญ่ อืม เนี่ย กินแบบผู้ดีแล้วมันก็จะอย่างเงี้ย นู้นหล่น อันนี้หล่น ตอนแรกแม่จ๋าคิดจะตำ somtam กินแต่ว่าไม่ได้คิดว่าจะอัดวิดีโอนะทุกคน แต่พอตำเสร็จแล้ว อัดวิดีโอให้เพื่อนๆชวนเพื่อนมากินด้วยดีกว่า กินคนเดียวมันเหงาทุกคนก็เลยอืม พอตำเสร็จ ชวนเพื่อนมากินด้วยดีกว่าก็เลยทำวิดีโอมาชวนเพื่อนๆกินด้วยกันจ้ะ อืม แล้วดิ นกก็ร้องกล่อมนะได้ยินเสียงนกไหมทุกคน วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะทุกคนแล้วก็ก็จะมีอาจจะมีเสียงเพื่อนบ้านทำงานกันนะคะ บ้านแม่จ๋าจะอยู่ติดทางรถวิ่งแล้วก็ เสียงเขาก็จะขับรถเข้าออกนะคะทำงานทำสวนแต่งตกแต่งสวนอะไรกันอย่างเงี้ย กินช้อนมันไม่อร่อยเหมือนกินมือนะทุกคนจริง มันจะอารมณ์เดียวกับกินก๋วยเตี๋ยว ทุกคนสังเกตไหมถ้าเรากินก๋วยเตี๋ยวอะถ้าเราไปสั่งแล้วนั่งกินที่ร้านอะ จะอร่อยแต่ถ้าเกิดสั่งใส่ถุงกลับบ้านมาเมื่อไหร่อะไม่อร่อย เหมือนกันกิน แม่จ๋าคิดว่ากิน somtam แล้วกินช้อนมันไม่อร่อย เหมือนกินมือ มันเป็นความรู้สึกรู้สึกส่วนบุคคลนะคะ จริงๆแล้วมันก็คือ มันก็รสชาติเหมือนกันนั่นแหละแต่แบบ เป็นความรู้สึกส่วนตัว วันนี้ดีหน่อยลมไม่ค่อยแรง แต่อากาศเย็น กินเฉยๆได้ไหมทุกคนไม่ต้องพูดอะไร คือกินอย่างเดียวเลยไม่ต้องพูดอะไรได้ไหมคะ จะมีคนมาดูไหม มาถึงก็ตั้งหน้าตั้งตากินเลย ไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยทักทายอะไรกันเลย อืม เคี้ยวตุ้ยๆไม่มีโอกาสได้ปากจะว่างได้คุยเลยนะคะทุกคน ยัดใส่ยัดใส่เหมือนหิวมาก <laughs> จะไม่หิวได้ไง แม่จ๋าจะเล่าให้ฟัง เหรอ จะเล่าให้ฟัง จะไม่ให้หิวได้ไง กว่าจะได้กิน กว่าจะได้มานั่งกินทุกคน ตำเสร็จ อะไรเสร็จหา location หาจุด หาจุดตั้ง หาจุดนั่งทำวิดีโอ นะคะ <laughs> พูดไปแล้วก็ขำเนาะ <laughs> อยากเป็นยูทูบเบอร์ ตำเสร็จ นะคะ กว่าจะตำเสร็จ หา location ที่จะนั่งทำวิดีโอ พอหา location ได้ หามุมกล้อง จะหันไปทางไหนมุมกล้อง อ่ะ มุมกล้องเสร็จ มาจัดจาน ตั้งยังไงให้กล้องเห็น ตั้งยังไงให้เพื่อนๆได้เห็นด้วย นู่นนี่นั่น อะไรต่อมีอะไร กว่าจะได้กิน somtam เซ็งพอดี <laughs> อยากเป็นยูทูบเบอร์ ก็ต้องอดทนนะคะ ต้องอดทน เพื่อเพื่อนๆ จะได้มาเจอกับเพื่อนๆ เพราะว่ากินคนเดียวก็ไม่อร่อย ก็ต้องมาตั้งกล้องหาเพื่อนๆกินด้วย เป็นเพื่อนกัน อืม นะ กินกับเพื่อนกินไปกินมาคุยไปคุยมา มันก็จะหมด โดยไม่รู้ตัว ลืมกิน เอามากินนะไม่ได้เอามาตั้งโชว์เพื่อนเพื่อนไม่บอกเลย ไม่เตือนแม่จ๋าเลยอ่ะ คุณท่านคุณท่านอยู่หลายวันแล้วต้องรีบจัดการคุณท่าน ก่อนที่ จะต้องโยนทิ้ง เสียดาย วันนี้ผมสวยได้นะทุกคนวันนี้ผมสวยได้แล้วนะ ไม่มีลมมารบกวนวันนี้สวยและสมใจ อืม น้ำ somtam แม่จ๋าจี๊ดจ๊าดน่าดูเลย วันนี้ somtam แม่จ๋าเอาใจสายเปรี้ยวนะ เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด หนักเปรี้ยวไปนิดนึง ขอตบท้ายด้วยผลไม้ ถือว่าเป็นผลไม้ หืม อืมตาสว่าง โคลาเชอร์รี่ เป็นโค้กแล้วก็มันเขาก็จะผสมเชอร์รี่ลงไปด้วยนะ โคลาเชอร์รี่ งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลา นะคะทุกคนวันนี้มาแบบว่าไม่พูดไม่จาอะไรกันมากมาถึงก็บรรเลงเลยนะคะแม่จ๋าเหมือนจะหิวมากมายนะคะยังไงกันนะคะแม่จ๋าก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ ติดตามชมจนจบคลิปนะคะแล้วก็หวังว่าเราจะได้มีโอกาสได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าต่อๆไปนะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ให้แม่จ๋ามาโดยตลอดนะคะแล้วก็ ขอบคุณมากๆสำหรับกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะคลิปนี้แม่จ๋าขอตัวลาไปก่อนจะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะแล้วมาคอยดูว่าแม่จ๋าจะพาทุกคนไปเพลินไปกินไปเที่ยวแบบไหนนะคะทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ